สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยสิพาลวกบักขามเด้อจ้า ลวกบักขามฝักดิบ เอาไว้ดองหรือแช่อิ่มก็ได้ วิธีลวก ลวกจั่งใดบ่ให้เนื้อเปื่อยเนาะจ้า ขั้นตอนแรกแม่ปอยก็สิคัดบักขามก่อนเด้อ ก็เก็บใส่ถุงผ้าแยง นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นเตา เตาแม่ปอยจะใส่เป็นไฟฟืนนะจ้า ถ้าน้ำบ่เดือด ห้ามเอาบักขามลงเด็ดขาดจ้า จะเฮ็ดให้บักขามเปื่อย เนื้อจะบ่กรอบ เตรียมกะละมังน้ำให้พร้อมเด้อจ้า จะเป็นฝักรอบแรกของปีเด้อจ้า บักขามที่แม่ปอยตัดมามื้อนี้จ้า จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งที่แม่ปอยคัดแยกออกจากกัน เอาไว้ถ้าลวกคนละรอบ เอาบักขามลงไปในหม้อเนาะจ้า แล้วก็กลับด้าน ความร้อนจะได้ทั่วถึงฝักบักขาม ให้ฝักบักขามจุ่มลงในน้ำทุกฝักเด้อจ้า อย่าให้โผล่ขึ้นมา จะเช็คเบิ่งจ้า เนื้อบักขาม จุ่มลงในน้ำเย็นทันทีจ้ะ เพื่อที่จะน็อกความร้อนไว้ บ่ให้ร้อนไปอีก นี่จ้ะ จะเป็นบักขามที่ลวกแล้วนะจ้ะ จะเป็นแบบนี้นี่ บ่ได้นิ่มจนเกินไปเด้อจ้า หยิกลงแค่ให้มีความรู้สึกว่านิ่มมือก็พอแล้ว เช็คไฟเบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้า ไฟต้องเสมอ ลวกบักขามเนื้อค่อยออกมางามแล้วจ้า จ้า นี่คือหน้าตาของมะขามที่ลวกเสร็จแล้วนะจ้า มา จะพามาปอกนะจ้า จ้า ดึงเส้นสามเส้นอยู่จุกของมะขามออกให้หมดนะจ้า ใส่มีดจิ้มแหน่นิดนึง เห็นบ่จ้า ออกแบบง่ายเลยจ้า นี่จ้ะ เบิ่งเนื้อบักขามมาจ้านี่ บ่เละจ้า บ่เละ ยังแน่นๆ คือเก่าจ้า เอานิ้วดันออกเลยก็ได้จ้า ถ้าเฮ็ดส่วนน้อยน่ะ เอานิ้วดันออกเลยเด้อจ้า ถ้าเฮ็ดส่วนหลายแม่ปอยบ่เอานิ้วดันเด้อ ใส่มีดจิ้มออกจักหน่อยหนึ่ง นี่จ้า สวยๆ เลยจ้า แต่แกะออกแบบง่ายเลยจ้านี่ นี่จ้า เนื้อบักขามสวยจ้า สวย วิธีนี้ปอกง่ายสุดๆ แล้วจ้า แต่เฮ็ดเป็นจำนวนหลาย แค่นิ้วดันออกก็ได้แล้วจ้า ดึงแค่หนวดออกนะจ้ะ แล้วเอามือดันแบบนี้ สบายจ้ะ กรอบเหมือนเดิมจ้ะ บ่เละ บ่เปื่อย ลองเอาวิธีของแม่ปอยไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า จะดองก็ได้ เอาไปแช่อิ่มก็ได้เด้อจ้า วิธีนี้แม่นบ่จ้า เฮ็ดง่าย มือดันดันดัน แต่ว่าแม่ปอยบ่ค่อยเอามือดันดอก เพราะว่าเฮ็ดหลาย มือมันจะบางก่อนจ้ะ เอ้า จับแฮง จับแฮงหลายหักซ้ำจ้า ต้องเฮ็ดมือเบาๆ จักหน่อย หน่วยโค้งๆ ก็เฮ็ดง่ายเด้อจ้า บ่ได้ว่าสิเฮ็ดง่ายแต่หน่วยสันเด้อ ดึงหนวดออกให้หมด จ้า จะได้เป็นแผ่นๆ แบบนี้เลย สองนิ้วโป้งสองข้างนี่ดันออกเลยจ้านี่ เห็นบ่จ้านี่ นี่ เรียบร้อย มาเด้อจ้า มาปอกบักขามนำกัน ปอกง่ายคัก บักขามล็อตแรกของปีนะจ้านี่ เปียกก็บ่ทันได้หนาแฮงดอกจ้า ลวกแป๊บเดียวก็แล้วแล้ว ปอกแป๊บเดียวกัน นี่จ้า นี่คือหน้าตาที่บักขามที่แม่ปอยปอกแล้วไปเมื่อกี้นะจ้า จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่จ้า ถ้าตัวใดถืกอากาศโดน สีก็จะเริ่มคล้ำแล้วจ้า บ่เป็นหยังจ้า บ่มีผลต่อรสชาติเนาะจ้า แล้วก็เนื้อของบักขามนี่จ้า เนื้อสวยจ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาเพียงแค่นี้นะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมด้วยจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ